ขออนุญาตนิดหนึ่งครับ มีเด็กหายไปสามคน มีเด็กหายไปสามคน ชื่อมิดฟิน ชื่อเซนเตอร์ และก็ชื่อไตเติ้ลเป็นเด็กฝรั่งทั้งสามคนครับ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะมาหายตรงไหนมาหาย่าด่วนเลย
ครับ
ที่หน้ากองอำนวยการครับย่าจะกลับบ้านแล้วเร็ว
เรือนักเรียนคู่ที่สองนะครับ เรือนักเรียนมีอยู่สี่ทีมด้วยกัน พบกันหมดในสาย นี่เป็นคู่ที่สองนะครับ ระหว่างเกษตรกรรมชุมพรกับการอาชีพหลังสวน
ผมก็ใช้ได้แล้วนะผมก็ใช้ได้แล้วนะ
พร้อมลงพาย ยาอยู่แล้วรุ่นนี้ คึกคึกอยู่ เป็นไงพี่สุชาติทรงลำไว้ครับขวา การอาชีพเกษตรซ้าย เกษตรทวนขึ้นมา เกษตรทวนขึ้นมาครับทวนขึ้นมา ทวนขึ้นมาอีก เอาเอาเชือกใส่ลงไปในแอนท้ายเลยดึงกลับมานิดนึงเออดึงกลับมาดึงกลับมา ทวนขึ้นมา ได้ได้ให้ไอ หัวเชือกมันอย่าให้มันยาวนะ อ่าผ่อนไปเรื่อยๆ เอาละ ยังไม่พอยังไม่พอ ส่วนนี้ครับเกษตร ดึงเชือกด้วยดึงเชือกด้วย
ไม่มีเว้ยไม่มีปสิบไม่มีปเก้าไม่มีปเจ็ดปแปด
เป็นไงได้ไหม เรียบร้อยนะ เรือตัดสินพร้อมสนามพร้อมพร้อมทั้งคู่ ดึงไว้ดึงไว้ เรือนิ่งทีเดียว ไปแล้วการอาชีพขวาเกษตรซ้าย
เอาละครับท่านผู้ชมครับอย่างที่เขาแล้วก็ว่ามาตันในคู่นักเรียนนักเรียนคู่ที่หกคู่นี้เป็นการระหว่างเกษตรชนอุดมบางมะพร้าวที่รักหรือวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชุมพรทางสายน้ำซ้ายต้องมาเจอกับภาวินมนุกรรมหรือในนามของวิทยาลัยเกษตรหลังสวนเอาแล้วว่าเปิดออกมาดูดีดูเด่นดูดีดูเด่นทั้งสองลำในเมื่ออนุว่ามองตามสายตาทางสายน้ำซ้ายสายน้ำซ้ายในนามของเกษตรและเทคโนโลยีชุมพรเริ่มจะฉีกหนีห่างขึ้นมาเล็กน้อ
เอาแล้วว่าเริ่มไปชิงหนีห่างแต่ว่าพอดูวิษณุกรรมแล้วไปเปิดไม้ผายเมื่อไปเปิดไม้ผายก่อนขอก่อนขอปีแล้ววันสถานการณ์อย่างนี้เริ่มไปชิงหนีเริ่มไปชิงหนีนี่มาไม่ว่าไม่ว่าวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชุมพรไม่ว่าตรงนี้ฝีพาย
ย